Venus White Diamond
สิบล้านค่ะ
สิบล้านนับสองครับ
สิบห้าล้านค่ะ
ตั้งสิบห้าล้านมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าหรอก
ยี่สิบห้าล้านค่ะ
Lovely Kids Thailand
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประมูลเพชรครั้งที่ สิบสอง นะครับ งานประมูลเพชรของเราในครั้งนี้มีเพชรหลายราคาเลยนะครับ หลักแสน หลักล้าน จนไปถึงหลักสิบล้าน และไฮไลท์ของงานในวันนี้ ก็คือ Venus White Diamond เพชรน้ำดีนำเข้าจากอิตาลีต้องขอบอกเลยนะครับว่าเพชรชุดนี้เป็นที่หมายปองของนักสะสมหลายๆท่าน และที่สำคัญในประเทศไทยมีเพียงแค่สามชุดเท่านั้นครับ
คุณหญิงคะ ใช่ชุดนี้หรือเปล่าคะ
ชุดนี้แหละที่ฉันต้องได้
สวยเหมาะกับฉันจริงๆเลย
เด็กกระโปโลพวกนี้จะมีปัญญาซื้อเหรอ
นี่ป้า ป้าพูดถึงใครไม่ทราบ
ฉันพูดลอยๆใครอยากจะรับก็รับไป
ป้าอย่าหวังนะว่าป้าจะได้เพชรชุดนี้ไป เพราะว่ามันต้องตกเป็นของฉัน
นี่เธอลามปามฉันเหรอ
ให้หนูจัดการให้ไหมคะคุณหญิง เธอจะทำไม เอาไหมล่ะ
เออโทษนะคะ เรามาเริ่มประมูลเพชรกันดีกว่าไหมคะ
นี่ เธอก็ด้วยแม่รปภ มาผิดงานหรือเปล่ายะ นี่มันงานประมูลเพชรสิบล้านนะไม่ใช่งานวัด
ไม่ผิดหรอกค่ะ ดิฉันมาประมูลเพชร
รปภเนี่ยนะจะมาประมูลเพชร ฉันอยากจะขำให้ฟันร่วงเลย นี่เธอ งานเนี้ยเขามีแต่พวกผู้ดีจ้ะ กลับบ้านไปเถอะไป
ขออนุญาตนะครับทุกท่าน รบกวนอยู่ในความสงบด้วยนะครับ เรามาเริ่มประมูลกันเลยดีกว่าครับ ชุดแรกนะครับ เป็นสร้อยพร้อมต่างหู ผมขอเปิดประมูลที่ ห้าแสนบาทครับ
ห้าแสนห้าค่ะ
ห้าแสนห้านับหนึ่งครับ ห้าแสนห้านับสอง
หกแสนค่ะ
หกแสนนะครับหกแสนนับหนึ่งครับ
แปดแสนค่ะ
แปดแสนบาทนะครับแปดแสนบาทนับหนึ่งครับแปดแสนบาทนับสองครับ แปดแสนบาทนับสามครับแปดแสนบาทนับสามครับ เครื่องเพชรชุดนี้ปิดประมูลที่แปดแสนบาทนะครับยินดีกับคุณหญิงชมพูนุชด้วยครับ
สุดยอดมากเลยค่ะคุณหญิง
งั้นเปิดประมูลชุดที่สองเลยนะครับ สร้อยเพชรพร้อมต่างหูเปิดประมูลที่หนึ่งล้านสองแสนบาทครับ เอาล่ะครับทุกท่านเราได้เดินทางมาถึงช่วงไฮไลท์ของงานแล้วนะครับ Venus White Diamond
สวยมากจริงๆค่ะ เหมาะกับคุณหญิงมากๆเลย
เต็มที่เลยนะวัน กี่ล้านฉันก็สู้
โอเคค่ะ
สำหรับ Venus White Diamond ผมขอเปิดประมูลที่ แปดล้านบาทครับ
หูยแพงมากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ ฉันก็ไม่คิดว่าจะเปิดประมูลแพงขนาดนี้
เริ่มประมูลได้เลยครับ
เก้าล้านค่ะ
เปิดที่เก้าล้านบาทนะครับเก้าล้านบาทนับหนึ่งครับเก้าล้านบาทนับสองครับ
เก้าล้านเจ็ดครับ
เก้าล้านเจ็ดนะครับเก้าล้านเก้าล้านเจ็ดนับหนึ่งครับ
สิบล้านค่ะ
โอ้ราคาโดดไปเร็วมากเลยนะครับสิบล้านนับหนึ่งครับ
ว่ายังไงยายเด็กกระโปโลจะสู้ฉันไหม
สิบล้านนับสองครับ
สิบห้าล้านค่ะ คุณหญิง
สมชื่อ Venus White Diamond จริงๆครับราคาดุเดือดมากสิบห้าล้านนับหนึ่งครับ
นี่ตั้งสิบห้าล้านมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าหรอก เลิกขอเงินพ่อแม่หรือยังเหอะ
ฉันน่ะมีปัญญาว่าแต่ป้าเถอะประมูลเยอะขนาดนี้ไม่กลัวเงินเกษียณหมดหรอ
หืมไม่มีความเป็นผู้ดีคุณวัน
ค่ะคุณหญิง
สิบห้าล้านนับสองครับ
ยี่สิบล้านค่ะ
ยี่สิบล้านเลยเหรอ
โอ้ตั้งแต่ผมเป็นพิธีกรมานี่เป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลยนะครับ ยี่สิบล้านบาทนับหนึ่งครับ
คุณพ่อคะ ราคาเพชรที่หนูต้องการมันไปไกลแล้วค่ะ หนูของงบเพิ่มอีกได้ไหมคะ
ยี่สิบล้านบาทนับสองครับ
นะคะคุณพ่อ คุณพ่อคะ ฮัลโหล
ยี่สิบล้านบาทนับ
ยี่สิบห้าล้านค่ะ
ยี่สิบห้าล้านเลยนะครับยี่สิบห้าล้านนับหนึ่งครับ
งบไม่พอแล้วค่ะคุณหญิง
ยี่สิบห้าล้านนับสองครับ ยี่สิบห้าล้านนับสามครับ วีนัสไวท์ไดมอนด์ปิดประมูลที่ยี่สิบห้าล้านบาทยินดีกับคุณลูกหมูด้วยนะครับ
เป็นไปได้ยังไงรปภอย่างเธอจะเอาเงินที่ไหนมาตั้งยี่สิบห้าล้าน
นั่นน่ะสิ ว่างถึงขนาดต้องมาป่วนงานเขาเลยเหรอ
เน่ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ยกเลิกไป
ออกไปอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวรปภ
เอ่อทุกท่านครับรบกวนอยู่ในความสงบสักนิดหนึ่งนะครับ คุณลูกหมูเขาไม่ใช่รปภครับ แต่เขาเป็น ลูกสาวคนเดียวของเจ้าของเหมืองทองและเหมืองแร่ที่ต่างประเทศ
เหมืองทอง
รวยขนาดนี้แล้วทำไมถึงมาใส่ชุดรปภ พอดีฉันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ เร็วหน่อยนะคะคุณจิรายุ งานใกล้เริ่มแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน
ครับคุณลูกหมู ขอโทษครับคุณลูกหมู พอดีมอเตอร์ไซค์เขาตัดหน้านะครับ
เปื้อนหมดเลย
เอ่อให้ผมวนรถไปเอาชุดไหมครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะเดี๋ยวไม่ทัน
เอ่อคุณลูกหมูจะไปงานชุดนี้เหรอครับ มันเปื้อนนะครับ
คุณจิรายุพอมีชุดติดรถไปบ้างไหมคะ
เอ่อชุดเหรอครับ อ๋อ มีแต่ชุดรปภของพ่อผมนะครับ ผมมีชุดแค่นี้จริงๆครับคุณลูกหมู ผมไม่ได้พกติดรถไว้เลย
เออ ไม่เป็นไรค่ะฉันใส่ได้
เอาจริงเหรอครับคุณลูกหมู มันเป็นชุดรปภนะครับ
ก็ดีกว่าชุดเปียกๆนี้ก็แล้วกัน ฉันจะบอกอะไรพวกคุณไว้นะคะ การเป็นผู้ดีไม่ใช่ว่าจะด่าหรือพูดดูถูกใครก็ได้ อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะคะ พวกคุณควรลดความเป็นผู้ดีลง แล้วเพิ่มความเป็นคนให้มากขึ้นดีกว่าค่ะ
คุณหญิงคะจะเอายังไงดีคะ
จะอยู่ทำไมล่ะก็กลับสิจะอยู่ให้อายไข่ขี้หน้าเขาเหรอ
คุณหญิงรอหนูด้วย
หนีฝากไว้ก่อนเถอะ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณลูกหมู
ขอบคุณนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand